สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการตั้งค่าเวลาแล้วก็อัปโหลดโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ก็จะเป็นตัวบอร์ดชิปต่างๆนะครับ ที่ รวมไว้ในแผ่นเดียวกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัวโมดูลที่ใช้ในการ เล่นเสียงเล่นเสียงเสียงเพลงนะครับ ลูกค้าที่จะได้ไปก็จะมีนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือตัวตัว ตัวเครื่องเวลานะครับ ตัวที่สองก็คือ เครื่องตัวนี้จะเป็นสายที่ใช้ในการเสียบตัว เสียงนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นเสียบเข้ากับขยายเสียง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสียบเข้ากับตัว เครื่องเวลานะครับ แล้วก็ สาย ยู เอส บี นะครับที่ใช้ในการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ อีกปลายด้านหนึ่งจะเป็นเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่ง จะเป็นสายเสียบเข้ากับเครื่องนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปก็คือตัวตัว reader card reader นะครับที่ใช้ในการอัพเพลง นะครับ ที่ผมจะแถมไป อ่ะมาดูตัวแรกนะครับ ช่องนี้ครับจะใช้เสียบช่อง เสียงครับที่นะครับตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องเสียง ก็ก็สอดเข้าไปกับตัว ตัวร่องนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องนี้นะครับ ที่ช่องนี้นะครับ speaker นะครับก็เขียนว่า เอส พี เค นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้อีกปลายด้านหนึ่งก็จะเข้ากับเครื่องขยายเสียงนะครับ ที่เป็นตัว เอ ยู เอ็กซ์ ของเครื่องขยายเสียงนะครับ ซ้ายขวานะครับผม อ่าต่อไปนะครับ การถอด Memory Card นะครับ ตัวนี้จะเป็น Micro เอส ดี Card นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าครับกดครั้งหนึ่งนะครับ จะมีเสียงดังแก๊กนะครับ นะครับ แล้วก็ถอดออกมาได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บเพลงครับ ที่เป็นเล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ เอาตัว card reader ครับมาเสียบเข้าไป แล้วก็ไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาเพลงเข้าไปใน เอส ดี card อีกทีหนึ่งนะครับ สมมติเราใส่เพลงเสร็จแล้วก็เราถอดออกมานะครับ แล้วก็คว่ำนะครับ ใส่เข้าไปในช่อง ตัว เอส ดี card นะครับ แล้วก็กดครั้งหนึ่งครับ คว่ำลงนะครับคว่ำตัวหนังสือนะครับ แล้วก็กดครั้งหนึ่ง ก็จะมีเสียงดังแก๊กนะครับ ก็คือเสร็จแล้วครับ อ่าโอเค ตัวต่อไปครับอ่าตัว ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ปลายด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นถั่วกลมๆนะครับ ให้ลูกค้าเสียบเข้าไปกับช่องนี้ครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ อีกปลายด้านหนึ่งก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ลูกค้าก็เสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ก่อนปุ่มนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ ปิดเครื่องเวลานะครับ ภายในบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งค่า นะครับเซตเวลา แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว up up คือเพิ่มเพิ่มตัวเลขนะครับ ตัว down ก็คือลดลงเวลาลงนะครับ เดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งในการตั้งค่าเวลานะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ตัวที่สองค่า นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวปลั๊กนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นปลั๊ก อันนี้จะเป็นช่องเสียบ ขยายเสียงครับ ก็คือเครื่องเวลาจะตัดเองตัดไฟเองนะครับ ตามเวลาที่เราตั้งไว้ อันนี้คือเปิดเครื่องครับ เปิดปิด ไม่ให้ไฟเข้ามานะครับ ภาพรวมของระบบก็จะประมาณนี้ครับ ใน part ต่อไปนะครับ เราจะทำการ อัพโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกพอร์ต เลือกบอร์ดต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ